สวัสดีครับบ้านน็อคดาวน์ Channel นะครับอีกช่องหนึ่งของกิตินะครับรีวิวที่ดินรีวิวบ้านจัดสรรและก็บ้านน็อกดาวน์ครับตอนนี้กิติอยู่ในตำบลสัตหีบอำเภอ สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับท่านผู้ชมโอ้โหที่ดินแปลงนี้เหมาะมากเลยครับสำหรับคนที่ต้องการหาที่ดินเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านที่อยู่อาศัย นะเมื่อกี้ถนนลาดยางที่เราเข้ามาตรงนี้ก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่ในตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบเนี่ยถ้ามาจากสี่แยกเจนะฮะท่านผู้ชม เข้ามาจากสี่แยกเจเลี้ยวซ้ายมาประมาณ4กิโลแล้วก็เข้ามาในซอยอีกประมาณสัก200เมตรนะครับ200เมตรก็ ไม่ลึกเข้ามาไม่ลึกไม่ถึงครึ่งกิโลที่ดินตรงนี้จำนวนที่ดินก็ที่เห็นคือไร่มันนี่สูงๆเนี่ย นะแดนอยู่ข้างหลังนะนี่ไปหลังก็ประมาณ30กว่าเมตรนะครับ แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปอย่างนู้นเลยฮะด้านหน้านะฮะด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตต่อไปตรงนี้คือเขาอนุมัติทำคอนกรีตเลยฮะคอนกรีตแล้วก็ไปตรงนู้นประมาณสักเกือบ200เมตรก็จะ เป็นถนนลาดยางวิ่งไปออกถนนนู่นเลยนะฮะสวนดงนุชนะฮะไปตรงนู้นเลยฮะไร่อาอุ่นซีเล็กแล้วก็ ฝั่งนู้นก็ออกไปถนน3332นะฮะ200เมตรเองครับนี่ฮะที่ดินแปลงสวยหากเพื่อนๆสนใจนะครับนี่คือหลักเขตนะฮะหลักเขตลึกไปประมาณ30กว่าเมตรเมื่อกี้กิติเดินดูแล้วส่วนด้านหน้าเนี่ย30เมตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าราคาเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆก็ดูหน้าคลิปวิดีโอแล้วผมให้เพื่อนๆคุยกับเจ้าของที่ดินเลยนะผมเอาลงเบอร์ไว้ไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านกิตินะกิติแค่รีวิวที่ดินให้เพื่อนๆเห็น นะฮะนี่คือที่ดินแปลงสวยจำนวน2งานกับ21ตารางวาก็ครึ่งไร่กว่าๆนะราคาดูหน้าคลิปวิดีโอนะครับ ผมไม่ต้องพาเดินนะฮะนี่ไอเห็นเขตของแนวมันนะ ท่านผู้ชมแล้วก็ไปด้านโน้น โอเคครับนี่ไปด้านโน้นเลยครับนี่มานี่เลยฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่ดินต้องการที่ดินก็โทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับวันนี้สวัสดีครับ